สวัสดีครับ พอดีวันนี้รถของ พี่ พี่ข้างบ้านผมนะเขาสตาร์ทไม่ติดตอนเช้าเนี่ย พอสตาร์ทเนี่ยก็เหมือนกับเสียงมันเหมือนแบตหมดนะก็เลย เอารถผมมาจ้ำแบตนะครั้งนี้ก็ไม่ติดอีกนะฮะครั้งนี้ไปดูเกจน้ำมันมันก็เหมือนกับน้อยมากก็เลยให้พี่เขา ขับพี่เขาพาไปซื้อน้ำมันเบนซินนะจะมาเติมนะครั้งนี้ผมก็ ลองมาดูหม้อน้ำนะฮะ ครั้งนี้พอมาเปิดหม้อน้ำนี่หม้อน้ำ น้ำเกลี้ยงเลยนะฮะ ก็เลยถามพี่เขาพี่ก็บอกเมื่อวาน เหมือนกลิ่นไม่ไหม้ก็เลยเติมน้ำหม้อน้ำเต็มนะฮะแต่ตอนเช้าเนี่ย น้ำมันแห้งเลยนะฮะ ครั้งนี้ก็เลยมาคิดว่า บางทีน้ำแห้งเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันมีเซ็นเซอร์จับหรือเปล่านะทำให้สตาร์ทไม่ติดนะก็เดี๋ยวใช้พี่เขาเติมน้ำมันเบนซินก่อนนะฮะ เพื่อจะได้สตาร์ทติดง่ายแล้วก็จะลอง มาเติมน้ำในหม้อน้ำดูว่าดูว่าจะจะติดหรือเปล่านะเพราะรถพี่เขาก็ใช้แก๊สนะเป็นรถกระบะนะฮะ อ่ะเดี๋ยว ให้พี่เขาเติมน้ำมัน เบนซินก่อน
เนี่ยมันน้ำมันมันมันรั่วมาทีแล้ว
ครับผมอ่ะเดี๋ยวนั้น ลองเติมน้ำหม้อน้ำกันได้พี่ อันนี้กลวยเล็กนะพี่นะ
มีหยดไหม
เดี๋ยวเติมกันพี่เมื่อเมื่อวานพี่เติมเต็มเลยใช่ไหม
เต็มเลยทั้งคู่เลย
ปิ่มเลยใช่ไหมพี่
ใช่ไอ้นั่นก็เติมเผื่อเลยขีดมาด้วย
อืม เดี๋ยวเมื่อวานมันมีกลิ่นไหม้ด้วยใช่ไหมพี่
มันเมื่อวานนี้ไปที่บ้านแม่เรารู้สึกว่ารถมัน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 จอดได้ทำไมมันมันมัน
โอ้ยพี่พี่
มันมีกลิ่น
กลิ่นอะไรพี่กลิ่น
กลิ่นกลิ่น
เนื้อย่าง
ไม่ให้กลิ่นออกจะแบบเหมือนมันกลิ่นความร้อนอ่ะ
ขอกินความร้อนนะพี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเต็มยัง อีกนิดนึงพี่ อย่าให้มันร้อนพี่เดี๋ยวจะดูข้างล่าง
ได้เต็มแล้ว
อีกนิดนึงพี่ ค่อยๆหยอดนะ สายตาอะไรก็ไม่ค่อยดี มันแห้งเลยพี่ โอ้นี่แสดงว่า
เมื่อวานนี้เติมไปสองสองสองขวดเนี่ย
โอ้
เมื่อวานเนี้ย
เดี๋ยวจะมาดูว่ามันมีน้ำหยดหรือเปล่า อืม มันก็ไม่มีนะ พี่เดี๋ยวเติมบ่อพักด้วยพี่
เออแต่มันหายไปน้ำหายไปประมาณเกือบขวดนะ แต่มันก็ไม่หยดใต้เดี๋ยวต้องบอกช่างเขาด้วย
ตะกี้ผมดูน้ำมันใน
ท้องรถ
อ่าครับผม ในหม้อน้ำก็ไม่มีน้ำเลยนะแล้วก็ในที่พักน้ำก็ไม่มีไม่มีน้ำเลย แสดงว่าน้ำมันต้อง
ฝาหม้อน้ำ เกี่ยวไหม ฝาหม้อน้ำก็เพิ่งเปลี่ยน
ก็ ฝาหม้อน้ำพี่ก็แน่นดีนะ อ่ะพี่เปิ้ลเติมอีกให้มันได้ขีด
เติมไม่ได้ยังไม่ยังเติมไม่เต็ม
อืม คือถ้ารถใช้แก๊สนี่ยิ่งต้องดูแลเลยนะฮะ แต่ผมงงว่าทำไมน้ำมันพร่องขนาดนี้เลยแค่
อืม ถึงขีดถึงขีดละ เลยขีดมาไหนละ
ไม่ที่สำคัญบ่อพักมันเกลี้ยงเลยนะงง พี่เติมพี่เติมในบ่อพักไหม
เติมด้วยทั้งคู่เลยถ้าเติมจะเติมทั้งคู่เลย
เติมด้วยเหรอ เออมันไม่น่าหายนะ เพราะมันคือถ้าหายหมดนี่แสดงว่ามันมันต้องรั่ว
มันดูดเข้ามาในนี้ไง
เออนะ อาจ
ก็มันดูดจนหมดเข้ามาในนี้ในนี้ก็พองไปด้วย
มันเกลี้ยงเลยนะแสดงมันขาดมากเลยนะ
อ่า แต่เมื่อวานเนี่ยเติมในในเนี่ยไปสอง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 นี่สองขวดสองขวดโค้ก
อ๋อแสแสดงเมื่อวานเครื่องพี่ร้อนมากถูกไหม
ร้อนแต่ทิ้งให้เย็นแล้ว
ทิ้งเย็นแล้วใช่
ทำงานที่บ้านแม่จนเครื่องเย็นแล้วก็แล้วเราก็
แล้วพี่จับเครื่องเย็นไหมจับจับไหมหรือไม่จับ
อะไรนะ ไม่ได้จับแต่ว่าเอาระยะเวลาประมาณเป็นชั่วโมงอ่ะ แล้วเราก็มาเปิดฝานี่มันก็มา
ชั่วโมงนี้กี่ชั่วโมงพี่ถึงสี่ไหม สาม
ชั่วโมงประมาณชั่วโมงเดียวก็มาเปิดฝาหม้อน้ำ
อ๋อถ้าช่วงชั่วโมงอาจจะยังร้อนอยู่เครื่องยนต์มันอาจจะแบบพอเติมปุ๊บมันดูดเข้าไปเลยไง
อ่า เออแล้วพี่ก็เติมแล้วพี่ก็ไม่เติมทีเดียวเลยนะเติมเติมแล้วก็เว้นเติมมันสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวพี่มีมีสตาร์ทเครื่องอีกไหม
ก็ไม่ได้สตาร์ท
ไม่ได้สตาร์ทเลยแค่เติมอย่างเดียว
อ่าพอนั่นเสร็จก็เอาน้ำมาฉีดล้างรังผึ้งแอร์ให้มันดูให้มันเย็นเย็นแล้วเราก็กลับบ้านมันก็กลับมาได้ ปกติ
ขับมาปกติ
กลับมาจากประชาชื่นน่ะมันมาถึงเนี่ยปกติ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาสังเกตนะก็เราก็อุ่นใจว่าเราเติมน้ำหม้อน้ำเต็มแล้วใช่ไหม
อืม
ก็ไม่ได้มาเช้าก็ไม่ได้มาตรวจดูอีกว่าน้ำมันพร่องไหมแต่ต้องมาเปิดดูก็เห็นมันพร่องอ่ะเออก็เลยเอ้ยเราก็อ้าวเฮ้ยก็สงสัยเพราะว่าช่วงระยะคืนเดียวน้ำมันไม่น่าจะหายไปตั้งขวดนึงอ่ะ
อืม โอเคพี่เดี๋ยวลองสตาร์ทก็ได้
แต่ฝาหม้อน้ำก็ก็เปลี่ยนใหม่นะไม่ใช่ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่มาแล้วเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนใหม่มา
อ๋อ อันนี้ก็เต็มนะฮะ
เอาเติมน้ำมันนะ
อ่ะเติมน้ำมันพี่ คือถ้ารถหลายๆปีเนี่ยหม้อน้ำอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งควรจะเช็คครั้งหนึ่งนะเพราะมันสำคัญมากนะฮะ เพราะว่าถ้าเครื่องฮีทบางที ฝาสูบโก่งได้เนี่ย เดี๋ยวให้พี่ก็เติมน้ำมันกัน
เข้าไหม
ค่อยๆเติมพี่อันนี้ก็ดัดแปลงนะเอาขวดน้ำมาทำเป็นกลวยนะฮะ
หยุดมันหน่อยหยุดที่ยัง
อ่ะค่อยๆ บางทีรถเก่าบางทีเกน้ำมันมันก็
หยุด
โอกาสเสียก็มีนะ
หยุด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 เพียบเลย
แบบเพียบนะอ่ะค่อยๆเติม นี่ก็เติมน้ำหม้อน้ำ
ลองดูนะ
ครับผม เติมน้ำมันเบนซินเรียบร้อยลองดูสตาร์ทว่าติดไหมก็ขอให้ติดนะฮะ ขอให้ติดนะ เหมือนจะติดแล้ว โอ้สุดยอด ติดแล้วติดแล้วพี่ ติดแล้วพี่ อันนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วโชคดีนะฮะ นี่ติดแล้วนะครับถือว่าโชคดีมากนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ติดเครื่องก่อน
ดับเครื่องเหรอ
อ่ะลองดับเครื่องแล้วสตาร์ทที อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บพี่ อ่ะลองสตาร์ททีพี่ดูติดไหม สตาร์ททีพี่ โอเค พี่เปิดแอร์ เปิดแอร์ เปิดแอร์พี่เปิดแอร์ยัง เปิดแอร์แล้วใช่ไหม โอเคอันนี้ก็ติดแล้วนะฮะอันนี้เดี๋ยวเช็คระบบแอร์ว่า work ไหม แอร์เย็นไหมพี่แอร์เย็นไหม แอร์ไม่เย็นเหรอ พี่เปิดไอไอไอน้ำยาด้วย เปิดน้ำยายังเพราะตะกี้ผมไม่ปิดน้ำยาพี่อ่ะ เย็นไหม ฉ่ำไหมเริ่มเย็นใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บนึงปิดปิด เริ่มแอร์เริ่มฉ่ำพี่แอร์เริ่มเริ่มเย็นยัง โอเคพี่ดับเครื่อง โอเคนะ อันนี้ก็ ถือว่าสตาร์ทติดแล้วนะฮะ แอร์ทำงานเย็นปกตินะฮะ ถือว่าโชคดีมากนะ เพราะว่า คือบางทีถ้าเกิดว่า มัน heat แล้ว เครื่องมันร้อนจัดเนี่ย บางทีเราไปเติมน้ำ ตอนเครื่องร้อนบางทีฝาสูบโก่ง อันนี้เรื่องยาวเลยนะ ต้องปาดฝาสูบนะฮะ อันนี้จากการสันนิษฐานเนี่ย คือจังหวะตะเกียบ ผมจะให้พี่เขาสตาร์ทก่อนไง พอเติมน้ำมันเสร็จ แต่ว่า เรามาเติมน้ำหม้อน้ำก่อน ผมก็เลยสันนิษฐานสองอย่างคือหนึ่งน้ำมันอาจจะ
น้อย
น้อยมาก หรือไม่สองคือ รถรุ่นใหม่มันมีเซ็นเซอร์ มันเป็นระบบ ระบบกล่องเนี่ย ฉะนั้นบางทีน้ำในในหม้อน้ำมันเกลี้ยงเนี่ย เครื่องอาจจะไม่ติดก็ได้นะ ก็สรุปว่าถือว่าใช้ได้แล้วกันนะฮะ โอเค
เดี๋ยวโทร
ยังไง รถใช้นานเนี่ย พยายามดูหม้อน้ำด้วยนะฮะ ยิ่งเป็นรถใช้แก๊สเนี่ย หม้อน้ำสำคัญนะฮะ แล้วก็น้ำมันก็อย่าให้ เกลี้ยงถัง อย่างน้อยเหลือสักครึ่งถัง ถ้าเกิดคลิปนี้พอมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยเงินทองผม สวัสดีครับ
นี่